คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเรามาดูข่าวแรกวันนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์ฝึกบินตกนะฮะมีรายงานเข้ามานะครับคุณผู้ชมเราไปดูลักษณะของนี่ฮะ เราจะเห็นว่าฝึกบินกันเป็นฝูงนะฮะแต่ว่าใช่วงสีแดงคือลำที่เริ่มเสียการควบคุมแล้วฮะ
ดูในวงนะคะ ดูในวงสีแดงนะคะคุณผู้ชม
เห็นไหมฮะไฟลุกขึ้นมาแบบนี้เลยนะฮะแล้วปรากฏว่าจากเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตก็คือมีครูฝึกกับศิษย์ฝึกบินเนี่ยนะครับเสียชีวิตรวม2นายคือเบื้องต้นคือพันโทปานพงศ์บรรจงเปลี่ยนแล้วก็สิบโทชนากรเปี่ยมเจริญนะฮะอุบัติเหตุครั้งนี้ตรงจุดนี้เป็นบริเวณไปรษณีย์หน้าค่ายจิรประวัติที่นครสวรรค์ เครื่องบินลำนี้เนี่ยนะครับทางสมาคมกู้ภัยทางหลวงนครสวรรค์เปิดเผยว่าฝึกบินมาจากการบินทหารบกลพบุรีขึ้นบินมาจากลพบุรีแล้วก็มาตกอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ตรงส่วนนี้สาเหตุตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบ และกู้ซากเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ลำนี้นะฮะเจ้าหน้าที่ทั้งทหารตำรวจอาสากู้ภัยต้องปิดกั้นพื้นที่ตรวจสอบและกู้ซากอย่างเร่งด่วนซึ่งการดับเพลิงเนี่ยเข้าใจว่าตอนนี้เห็นมีรายงานว่าเพลิงเนี่ยสงบแล้วนะฮะเดี๋ยวอยู่ในระหว่างการตรวจสอบและกู้ซากเครื่องบินซึ่ง
อืม ค่ะ
เดี๋ยวจะมีรายละเอียดตามมาเรื่อยๆนะฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าฝึกบินกันมาเนี่ยไม่ได้แค่ลำเดียวมากันอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพตอนแรกโอ้โห
อืม ค่ะ
น่าจะร่วม10 ลำได้
คือคนที่เขาถ่ายภาพไว้ก็คงไม่คิดหรอกคุณธีรวัฒน์
โอ้เขาตกใจเมื่อกี้ได้ยินเสียง